สวัสดีครับพบกับลุงพีอีกแล้วนะครับใน Overlord Intro เริ่มได้ ลุงพีลงคลิปใหม่แล้วเย่เย่เย่กด subscribe เลยเย่เย่
ผู้ควบคุมไฟ
<laughs> ไม่ใช่ควบคุมแค่ไฟอย่างเดียวนะ ภรรยาของฉันด้วย <laughs> สวัสดีครับ ถอยไป โอ้ดี เฮ้ยท่าเดินมันกุดกินเหลือเกินเฮ้ยถอยถอยถอยจะไปหาเมนเธอถอยเฮ้ยจะให้มาสอนวิธีการเดินแบบใหม่เอาละครับภารกิจของเรารู้สึกว่ามีอะไรบ้างเรามาดูกันโอ้โหเพิ่มมา3อัน ตรงนี้มี2 Heaven Peak มี1รู้สึกว่า Heaven Peak เราต้องไปช่วยในเรื่องของเชื้อโรคไอ้พวกไอ้เชื้อต่างๆเดี๋ยวเราค่อยไปกันรู้สึกว่าตรงนี้ Mellow Hills มี quest อยู่2อันครับเดี๋ยวเราจะไปทำ quest ไอ้นี้ก่อนเพราะว่าถ้าจะไม่ผิดมันจะมีเหมือนกับเป็นถังไฟ บางอย่างนะฮะ เพื่อที่จะยกกลับมารู้สึกยักอันใหญ่ๆเดี๋ยวไปเราไปกันดีกว่าไปครับ ถ้าจะไม่ผิดอยู่ตรงด้านซ้ายนี้ต้องเข้าไปในเมืองก่อน
เป็นไงเจ้านายเจอแฟนละ
ไม่ใช่แฟน เราต้องเรียกว่าภรรยา
ไปขอเขาแต่งงานแล้วเหรอถึงเรียกว่าภรรยา
ไม่รู้อะมาอยู่ด้วยกันคงเป็นภรรยาแล้วล่ะ
ใช่ใช่ใช่
เอาถอยไปถอยไปชาวเมืองYou and your creature save us some work เขาบอกว่า คุณแล้วก็เพื่อนพ้องปีศาจของคุณช่วยเราได้เยอะเลยนะเนี่ยนี่ครับข้างหน้านี้ถ้าจะไม่ผิดข้างหน้านี้เลยเดี๋ยวเราเอานี่ครับเดี๋ยวเราเอาเรดจัดการยกก่อนเอาไป
โอ้ไฟไฟไฟ
นั่นมันอะไรเนี่ย
ผิงผิงฮะผิงผิง
เหมือนมัน something jingle bell ใหญ่มากเลยเนี่ย โอเคครับเรียบร้อยไป
สิ่งของผมชอบสิ่งของ
ดีแล้วไม่ชอบแหวน เดี๋ยวเป็นกอลัมน์
ของรักของข้า
โอเคครับ ไปเดี๋ยวเราจะเอาอ้าวเฮ้ยอ้าวไม่เฮ้ยพวก halfling เฮ้ยปิดประตูแล้ว halfling มา ปิด gate
เฮ้ยพวกขี้ขลาดไปครับนายท่านหาทางอื่นครับเฮ้ย
โอเคครับ เขาบอกว่าให้เราหาทางอื่น ทางอื่นไม่มีแล้วทางอื่นไม่มีแล้วทางอื่นนะลุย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 เฮ้ยโอ้โหเจ๋ง ทีเดียวหลู่เหลืองเลย โอเคโอเคตอนนี้รู้สึกว่าพอหลังจากที่เราได้องค์หญิงมาประทับอยู่ที่ปราสาทเราเงินนี่ก็สำคัญมากเลยนะครับมาปุ๊บเสียตังค์อย่างเดียวเลยเฮ้ยมาให้ซ่อมแซมปราสาทเราแต่ก็ถือว่าดีนะ ปราสาทเรารู้สึกว่าอลังการขึ้นเยอะเอ้ยอะไรนะฮะถอยไปถอยไปถอยไป เฮ้ย
ทุ่งข้าวสาลีปุ้มเกิดเป็นโกโก้ครัน
เดี๋ยวคนละอย่าง คนละอย่างแล้ว คนละอย่างแล้วเผาไหม้ไป โอ้ยด้านในนี้มีแกะเต็มเลยอ่ะ โอ้โหร้องกันให้มันเลยเอาหยิบของหยิบของเร็วหยิบของหยิบของดีมากได้อะไรมา
สงสัยจะเป็นมีดครับ
ดีเอาไว้ปอกผลไม้ โอ้โหเยอะมากเฮ้ยทุกคนลุยลุยลุยเฮ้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 ยมาดฮับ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 มาเดี๋ยวมาฮับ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 เรียบร้อย แล้วก็หมุนเดี๋ยวนะเห็นแกะ
โอ้แกะเยอะแกะมันกระโดดมาด้านโดนเหลือเกิน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวได้รู้แน่เอาดันเราช่วยกันดัน เร็วๆๆๆเอาครับ ประตูเปิดแล้วสะพานเปิดแล้วแล้วทางไหนเนี่ยอ้าวเฮ้ยไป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 มันไปพวกนี้ไปแก๊งปลาหินย่าย่าย่าเรียบร้อยครับ เสร็จแล้วก็ทางไหนเนี่ย อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว
ตีเห็ดตีเห็ด
เดี๋ยวใจเย็นๆเก็บไว้มาริโอบ้างแม่ ให้มาริโอเขาได้กินเห็ดบ้าง โอเคครับยกไปเฮ้ยเอี่ยวที่ไหนเอี่ยว เฮ้ยถอยถอยถอยเดี๋ยวบังสิโทไปพวกแก๊งปลาหินมาเฮ้ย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 อย่าให้มันทำลายทำลายอย่าให้มันทำลายอย่าให้มันทำลายทำลายทำลาย ตีตีตีบวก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 ลบคูณหารเร็ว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  อ้าวเดี้ยงไปหนึ่งแล้วไปครับ โถ่เอ้ยนั่นไง โทษฐานของการให้แก๊งปลาหินตี ในที่สุด เราก็ถึงแล้วสักทีที่หมายหวังว่าไอ้นี้โผล่มาใส่ไปที่บ้านหวังว่าจะแบบว่าเพิ่มจำนวนของการ เรียกเรสไม่ก็ มีกระทะทองแดงเอาไว้กินอาหารกันสำหรับคนในปราสาท
ดีเลยจะได้อิ่มหนำสำราญกันทุกคน
เอาละเอาละไปไปไป เร็วๆสิเร็วๆสิคนเขารออยู่
ผิดทางผิดทางช่องแคบมันเข้าไม่ได้
ไม่พวกแกนี่นะแล้วเข้าได้ดีแล้ว
เอาละเอาละเตรียมตัว teleport นะทุกคนเตรียมตัว teleport อาจจะมาฮึบเรียบร้อยครับ
มันคืออะไรดูสิ อ๋อ forging option คือแบบว่ามี เผาได้มากขึ้นหรือเปล่าไม่รู้ละเอาละเอาขึ้นมา โอเคครับ เดี๋ยวผมขอจัดการแกะก่อนนะฮะ
กระโดดมากระโดดน่ารักจัง
น่ารักเหรอ ชัดนะพวกนี้พวกมินเนี่ยนเราก็จะกลายเป็นแกะมันเป็นวนเวียน
ใช่ครับเมื่อคืนผมยังฝันว่าผมได้เป็นแกะและถูกพวกเราฆ่าตาย
นั่นแหละเอาเราจัดการจัดการจัดการ <laughs> เฮ้ยดีมากดีมากเราต้องเอา Life Force ครับไปกำเนิดมินเนี่ยนเดี๋ยวเราจะ warp ไปที่อื่นครับเดี๋ยวเราจะกลับไปที่เมืองก่อนครับ Wing Return to Tower ตัว loading มัน เฮ้เฮ้อ้าวเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ตัวเอง
อะไรคะ
ตัวเองอะไรตามมาทำไมเนี่ยถอยไป
ทำไมโหดร้ายจังเลยคะที่รัก
ฉันโหดร้ายเพื่อให้รู้ว่าฉันเนี่ยมีกำลังมหาศาลเดี๋ยวคนอื่นๆคิดว่าฉันไม่มีพละกำลัง เอาละครับ นี่ฮะ Mellow Hills Ever Night นี่ครับ เดี๋ยวเราจะไป Heaven อะไรนะ Heaven Peak ป่ะ ตามหาเชื้อโรคที่หายไป
The slime, the stagnant odor, the festering corpses. It's all so homely. You'll see that the City of Heaven's Peak dominates these swamp-laden lands, my lord. Within it, the great citadel of Angelus Keep squats like a fly on a dung pile.
โอ้ย เอาไปว่ามันมี โอ้โห นี่ไง เมืองใหม่ครับ เมืองใหม่ เฮ้ย เราจะตามหานางเอกคนใหม่กันนะจ๊ะทุกคนไป
Not away from it.
เขาบอกว่าแคมป์ของเขาเต็มแล้ว รับไม่ได้แล้ว
You mean you
รับคนเพิ่มไม่ได้
What's wrong with this guy? You know about the plague, right?
รู้เกี่ยวกับเรื่องของ
The zombies.
โอ้ยซอมบี้
The city's been closed off.
ซอมบี้ มีซอมบี้ครับ
Orders of Sir William, our paladin governor.
เมืองปิดถูก ปิดครับ เป็นคำสั่งของเซอร์วิลเลียมพาลาดิน
He even cancelled his own wedding.
ครับ
And that ain't a woman you want to cancel on.
แล้วก็ยัง ยกเลิกการแต่งงาน ด้วย รู้สึกว่าผู้หญิงเขาไม่ใช่แบบผู้หญิงที่ถูกใจสักเท่า
If you and your creatures want to start wandering about, be my guest.
ไหร่ ฟังนะ ลูกน้องของนายอ่ะ ถ้าเกิดอยากจะร่วมแล้วก็
I suppose you might find a way in if you search.
นะไปหาเลย
But I warn you, it's not safe, and you won't get any help from us.
แต่ ขอเตือนไว้ ก่อนนะมันไม่ปลอดภัยเลย นะ
We've enough work to do in the camp as it is.
เราจะไม่ ช่วยพวกนายด้วยนะบอก ให้เพราะมันมีเต็มไปด้วยซอมบี้
And zombies ain't the worst of it.
โอเคครับ เข้าใจแล้ว เขาบอกว่าในเมืองนี้มันถูกปิดกันเพราะว่ามันมีเกี่ยวกับ plague นะฮะเชื้อโรคไวรัส มีซอมบี้อยู่นะครับ เราก็จะไปช่วยกัน แล้วก็เห็นเขาบอกว่ามี cancel งานแต่งงานของเจ้าชายวิลเลียม <laughs> เอาละครับเดี๋ยวเราโอ้อะไรเนี่ยโหแก๊งแกะ สบายใจเจ็ดแล้ววันนี้ ตีแกะแล้ว โอ้โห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 เสียงมันแบบ slaughter มาก เฮ้ยในนี้มีอะไรเนี่ย เฮ้ย ในนี้มีอ่าวบังบล็อกถอยไปพอแล้วทุกคนพอเฮ้ยที่นี่ที่ไหนเนี่ย Heaven Peaks โอ้น่ากลัวมากเลยอะทางไหนก็ไม่รู้มันไม่รู้ว่าไปทางไหนได้บ้างเฮ้ยอะไรเนี่ย ไปครับไปครับเดี๋ยวเราจะลองเข้าไปทางอ้าวเฮ้ยอยู่ดีไฟไหม้ใครไปทำอะไรเนี่ย ผมเองครับ
That's it. Stay back, girls. Daddy's going to teach the bad man a lesson.
<laughs> เข้าเมืองดูซิเข้าไปได้ไหม
I feel terrible.
โอ้ โอ้เข้าได้เข้าได้ครับเข้าได้เข้าที่แคมป์ได้
Everything aches.
อ๋อไม่ต้องห่วงนะไม่ต้องห่วงนะฮีโร่มาช่วยแล้วฮีโร่มาช่วยแล้ว
Telling you.
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยออกไปเลยนะถอยออกไปเลยเกิดอะไรขึ้นกับผมเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับผม กลายเป็นซอมบี้แล้วครับ ซอมบี้ที่รักโอ้โหเฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้เฮ้ยเฮ้ย เรียบร้อยครับ
I got out before they shut the city.
เฮ้ย ผมออกมา ทันก่อนที่จะนี่
Wouldn't want to be trapped in there.
อ้าวกรรม
Something strange is going on at that inn.
ผมเผลอไปฆ่าไอ้พวกเรากรรมเป็น evil ซะเลย เผลอ evil ไป 3% แล้วไม่เป็นไรแ ค่ 3%
I'm telling you, he went into that inn, and I never saw him again.
เพื่อนของเราเข้าไปในโรงแรมแล้วก็ไม่เห็นเขากลับมาอีกเลยไหนโรงแรมไหน โรงแรมผีสิงเปล่า
Hey, big guy, get over here.
วันนี้ครับมาที่นี่แล้ว อะไรครับ
Heard you might be looking for a way into Heaven's Peak.
ไหน คุณกำลัง หาทางเข้าไป Heaven Peak ใช่ไหมครับ
You're crazy, you know that?
คุณ บ้ารู้เปล่ารู้เปล่าฮะคุณรู้ใช่ไหมว่า มันบ้ามากเลยที่จะ
But I've still got a family in there.
เข้าไป ผมมีครอบครัวอยู่ในนั้นนะถ้าเกิดถ้า
So
คุณเข้าไป
maybe you're the kind of crazy we need right now.
ผมอยากให้คุณช่วยหน่อยนะครับ
See that sewer entrance over there?
เห็นทางเข้าตรงบ่อน้ำนั่น ไหมครับ
I've been watching it, seen a few refugees coming out.
ตรงนี้ฮะ เข้าไปเลยครับเข้าไปตรงทางนั้นเลยครับ
Not many, I grant you, and some are in a bad way, a real bad way. But if you want in,
ผมพากเร็วไปกว่าเขาอีกนั่นนะถ้าอยากไปทางอยากเข้าก็ตรงนั้นครับ
If you want to cross water, you'll need to locate the blue minions.
โอ้ เขาบอกว่าถ้าอยากจะข้ามน้ำไปต้องหาพวกบลูครับ
Round here, they gravitate towards watery areas.
โอ้มีพวกเขาอยู่ที่นี่ครับผมสัมผัสได้ครับ
โอ้ก็คือว่าถ้าเราอยากจะข้ามน้ำข้ามทะเลเนี่ยต้องหาพวกบลูฮะพวกบลู แต่ตอนนี้เจอพวกแกะ พวกปูไม่มีเดี๋ยวเอาตรงนี้เฝ้าตรงนี้ครับ โอเคให้เลสจัดการตรงนี้บราวตีประตูแล้วบราว โอเคครับบราวตีประตูแล้วไปบราวจัดการเอา Life Force มาให้ข้า แล้วโอ้นั่นไงผมสัมผัสได้ว่านั่นคือบลูเฮ้ยเห็นบลูแล้วครับเฮ้ยเอาละเราต้องข้ามน้ำข้ามทะเลไป เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยนี่มันไม่ใช่แกะธรรมดาเนี่ย มันโจมตีเราได้ด้วยอ้าว
เฮ้ยนายท่านผมนึกว่าแกะธรรมดาผมโดนมันขวิดตายเลย
ไม่ต้องบอกฉันก็รู้แล้วล่ะ รู้สึกว่าเราต้องลงไว้ข้างล่างครับบวกกับซอมบี้ที่เต็มไปด้วยหลายร้อยเลย เอาละเปิดประตูลุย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 โอ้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  เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ทุกคนซอมบี้ซอมบี้โอ้โหอึดมาก
The hell did you do that?
อึดมาก น่าไรเนี่ย
You want your brains eaten like a boiled egg?
เฮ้ย นายอยากโดนซอมบี้กินสมองหรือไง เฮ้ยเงียบไปเลยพวกไอ้พวกเผ่าพันธุ์สปรีโอ้โห มันมาเยอะเลยมันมาเยอะเลยเฮ้ยทุกคนลุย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 เฮ้ยซอมบี้หรืออาจจะมาสู้กับมินเนี่ยนมินเนี่ยนเก่งกับพวกนายอีกจะบอกให้
ซอมบี้ซอมบี้ what's in your head in your head ซอมบี้ซอมบี้
เวลานี้ยังมาร้องเพลงอยู่นะมินเนี่ยน เฮ้ย
ปาโปยอะ
เดี๋ยวคนละมินเนี่ยนคนละมินเนี่ยนละ
ปาโปยอะปาโปยอะ
คนละมินเนี่ยน
ปาโปยอะ
เอ้ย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 โจมตีเลยโจมตี
เฮ้ยปาโปยอะปาโปย
ปาป้อยเฮ้ยปาป้อยเอาเตะปาป้อย เราต้อง ตีต้นไม้นี่ป่ะแหมต้นไม้โอ้โหต้องข้ามน้ำข้ามทะเลอีกเฮ้ยทุกคนกลับมาแล้วกลับมาแล้วโอเคฮะ ไปครับเอ้ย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 องค์หญิงองค์หญิงหรือเปล่านั่นน่ะคุณเห็นไหมล่ะโอ้โหเธอสวยทุกนาทีที่เธอสัมผัสเอ้ยเอ้ยเอ้ยรู้ได้เลยว่าเธอคือคนพิเศษของฉันที่รอมานาน เลยเดี๋ยวถอยนี่นะถอยไปถอยไป คิดจะเป็นซอมบี้ที่รักเหรอ
darling นั่นใช่ darling หรือเปล่า darling คิงคอง
โอ้ไม่น่าใช้แล้วล่ะ
Succubus.
เฮ้ยอาชักกิบัสครับปีศาจหญิงหรือเปล่า น่าจะใช่แล้วล่ะ น่าจะเป็นบอสแล้วล่ะไม่ใช่องค์หญิงแล้ว
องค์หญิงไม่ใช่องค์หญิงเฮ้ยเฮ้ยตีเขาเร็วตีเขาเร็วตีเขาเร็วเขาเร็ว เออ
โอ้ยมันกลับมาจับเจ้านายผมโดนจับไปแล้ว
ใจเย็นๆดิแม่อย่าร้อง โอ้ลูกมันถีบลูกน้องมันถีบลูกน้องถีบลูกน้องโอ้ยโอ้ยโอ้ยบอสบอสบอสมันไม่ใช่บอสครับเลือดมันเล็ก อย่าจับลูกน้องฉันไป
อย่าจับลูกน้องฉันไป อย่าเอาเมืองฉันไปเคยได้ยินไหม
อย่าเอาเมืองฉันไปลูกน้องบวกมันลูกน้อง โอ้โหมันถีบลูกถีบมันพิเศษมากมันพ่นอะไรเนี่ย
มันพ่นเสน่ห์ใส่ผมครับผมหลงรักเขาแล้ว
อย่าหลงรักนอกจากฉันสิเอามันไปแล้วมันไปแล้วโอ้โห ดูเขาตี เกาะไปด้วยตีไปด้วย
เฮ้ย ตีบอสให้เป็นประโยชน์หยิบประโยชน์มาจากบอส
เอาที่สบายใจเลยแกเอ้ยเอาเราเฮ้ยมันอยู่ไหนแล้วเฮ้ยมันลงมาแล้วมันลงมาแล้วตีมันตีมันโอ้โห เอ้ยเฮ้ยเรียบร้อยครับเซอร์คิบัสเรียบร้อยครับแหม โอ้ย โอ้ยเหลือกันเท่าไหร่เนี่ย12ตัวเฮ้ยนี่อะไรหยิบมาเลย
โอ้สิ่งของผมชอบสิ่งของ
อ้าว ตายแล้ว อย่าบอกนะต้องมีพวก green ก่อนมีพวก green ถึงจะปล่อยพวก blue ได้ตายแล้วนี่เราต้องไปเอาไปจากไหนเนี่ยพวก blue พวก green พวก blue เนี่ย รู้สึกว่าเราต้องมาหา green ก่อนครับแล้วค่อยหา blue อย่าบอกนะนี่เราข้ามขั้นสงสัยเราต้องกลับไปที่เดิมครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ได้เปิดโลกทัศน์ที่นี่เปิดตรงนี้ด้วยแหลมเลย เราต้องหาพวก green ด้วยนะครับเนี่ยเยี่ยมเอาละเอาละเอาไปส่ง quest ส่ง quest ส่ง quest เอาวางสิเร็ว วางเร็วๆ
เจ้านายอย่าเร่งเลย
ดีมากครับ เรียบร้อยเราได้อะไร
Your mana has
mana เพิ่มขึ้นครับ ไปฮะเดี๋ยวเราจะกลับครับ Heaven Peak ไป Tower ครับโอ้โห งานช้างเลยเนี่ยคุณนี่เราต้องไป Evernight ครับนี่ครับที่นี่ครับที่นี่จะมีพวกเขียวอยู่เฮ้ยเฮ้ยเราข้ามขั้นไปได้ยังไงเนี่ยโอ้ โอ้โห โอ้โห แหม มากันให้หมด ที่นี่หวังว่าจะมีพวกสีเขียวอยู่นะแล้วก็เห็ดเต็มไปด้วยเลยแล้วด้วยนะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วหวังว่าที่นี่จะมีอ้าวเฮ้ยไปไม่ได้ต้องอ้อมต้องอ้อมโถ เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยลูกน้องหยิบมาแล้ว
สงสัยจะเป็นพลังงานบางอย่าง
พวกเอลพวกเอล พวกเอล ทางไหนดีครับเนี่ยทางนี้ไปบวกลองไปบวกพวกเอลดูก่อนเฮ้ยเรามาเดนะ ฮัลโหล นี่มันปีศาจอะไรกันเนี่ยที่มาที่นี่นี่ It's Oberon is truly sickened.
เอว
ขนาดตายแล้วมันยังพูดกับเราได้อยู่เลยเนี่ย
มันเป็นวิญญาณมีพลังวิเศษครับ
It must prove that it is not a manifestation made flesh.
Of the earth and not of the mind, seek out the one-horned beasts.
Once they bestowed healing, but now they crave the blood of living creatures. All living creatures.
Blood! Blood!
Release them from their pain and return here. Only then shall you learn more of Evernight's sorrow.
เราจะสามารถให้นายไปที่ Evernight Sorrow ได้ คือหมายความว่าพวกนี้กั้นทางไม่ให้เราไปครับ เราไปต้องไปจัดการบอสตัวหนึ่งก่อน เขาถึงจะเปิดทางให้เรา เฮ้ย ฉันตามหาพวกสีเขียวอยู่นั่นเนี่ยนะ เฮ้ย เดี๋ยว นี่มันยูนิคอร์นนี่
Stop the overrated
ไอ้ My Little Pony My Little เอ้ยยูนิคอร์นอะไรวะกินคนได้
Unicorns.
รู้จักเปล่า Friendly is magic อ่ะ Friendship is magic อ่ะ
โอ้ไม่น่าเป็น friendship ละ
มันอยากจะเล่นกับเรา
ทุกคนเห็นมาไหมบวก โอ้โหโอ้ตายเกลี้ยงกันไปโถยบวก บวก โอ้โห โอ้โห โดนม้าบวก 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 โอ้โห ม้าทุบ ม้าพยศ เฮ้ย เฮ้อ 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 เฮ้ย มันแพ้ไฟ มันแพ้ไฟ โชคดีเลย เรียบร้อยครับ เรียบร้อย ม้าตายแล้วครับ โอ้โห ยูนิคอร์นที่นี่โหดร้ายมาก มันเป็นอะไรที่น่าจดจำ โอ้พวกนี้มีพวก dwarf ด้วยนะ โอ้
Although your imposing form can enter water,
โอ้ โห ไปครับ
your minions cannot.
อ้าว
Well, they can,
อ๋อ เราเดินผ่านน้ำได้
but they will drown in a rather amusing way.
แต่ไม่เนี่ยเราเดินไม่ได้
You must find them a bridge across.
เอาละครับ เอาละตีมา บวกมาแล้ว บวกมา บวกมาแล้ว โอ้โห โอ้โห เกลี้ยงเลย เกลี้ยงเลย ตีตัวของเขาเกลี้ยง
โอ้ย มันถีบขาหลังอ่ะ
บินกันหมดเลยคุณเอ้ย เฮ้ย นี่ แกบังอาจยังไงเนี่ยมาบวกฉันเนี่ยฮะ ลูกน้อง โอ้ ลูกน้องของฉันบินเลยเนี่ย เฮ้ย ยูนิคอร์นใจเย็นดิ
เฮ้ย Friendship is magic อ้าย Friendship is magic ไม่ใช่เหรอ รู้จักเปล่า My Little Pony My Little Pony อ่ะ
เฮ้ย มันไม่เล่นด้วยกันเลยเว้ย เฮ้ย เฮ้ย ระวัง ระวัง ทุกคนระวัง เรียบร้อยครับ Bloody Unicorn are vanquished ถูกจัดการเรียบร้อยแล้ว อ้าว ลูกน้องจัดการก่อน เปิดประตู เอาของมาแล้ว เรามีของให้ใช้แล้ว หวังว่าจะเป็นพวกเพิ่มจำนวนประชากรของเรานะ
Minion spell.
Minion spell ครับ
โอ้สงสัยจะเป็นพลังครับ เอาเปิด เปิด เปิด หมุน หมุน หมุนเร็ว เราจะได้กลับบ้านกันสักที เอ้ย เดี๋ยว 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 แจกกัน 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 แจกกัน
เดี๋ยวนี้เจ้านายชอบแจกกันแล้วล่ะครับ
ตั้งแต่มีองค์หญิงเข้ามาเนี่ยเราต้องใช้เงินลูกนะต้องเข้าใจ ไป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 ขนย้ายขนย้ายดูซิจะได้พลังอะไรตื่นเต้นโอ้
The anger spell will get your minions all riled up, sire.
ความโกรธความ โกรธ อ๋อทำให้ minion ของเราแบบว่าโหดมากยิ่งขึ้น
Increases their health and armor.
เพิ่มเลือดแล้วก็เพิ่มเกราะด้วย เอาละเราจะไปหาเอลฟ์กันภูตผีเอลฟ์
The beasts
ปีศาจถูกฆ่าทำลายแล้ว คุณสามารถผ่านไปได้ ไปฮะ ไปครับ เราผ่านไปได้ เฮ้ยตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรเฮ้ยตัวอะไรโอ้โหด้านล่าง ด้านล่างด้านล่าง เอ้ยเอ้ย ไปไหนไปไหนไปไหนจัดการแล้วทุกคนจัดการจัดการจัดการดีมากดีมากเยี่ยมลงมาลงมาโอ้โหพวกนี้มันแหม่ดำดินกันเก่งจังดำดินเก่งจังเลยฮะ ฮะไปไปบวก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  เฮ้ยย่าเฮ้ยโอ้ย่าย่าย่า ย่าย่าบวกเราขึ้นไปบวกขึ้นไปบวกมาเร็ว ขึ้นไปบวกมาเร็วดีมากดีมากดีมากลงมาลงมาลงมาบวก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  ย่าเฮ้ยย่าบวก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 ย่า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  ย่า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 รู้สึกว่าเราไปไม่ได้ เฮ้ย
Try to cross
เฮ้ย เราต้องหา minion สีเขียวอะ
minions with the resistance
เราต้องหาจากไหนล่ะ minion สีเขียวตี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  พอทำลายพิษได้
Oberon.
นี่อะไรเนี่ย มันคืออะไรเนี่ย
Protected by
เฮ้ยมันคืออะไรทุกคนเก็บเร็ว มันคืออะไรไม่รู้ตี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 นี่พลังงานบางอย่างอยู่ในนี้ ว้า เรียบร้อยครับ อ๋อ รากไม้ถูกทำลายไป เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นต้นไม้I feel quivering
The shield
ไปแล้วครับ ตอนนี้เกราะนี้กำลังอ่อนแอ อ๋อต้องทำลายรากไม้
is bloated
ไปครับไปครับ
of war.
เอ้ยมันเกิดมามันเกิดมาเร็ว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  Find entrance Dwarfland เข้าไปดินแดนของพวกคนแคระโอ้โห quest เยอะมาก เดี๋ยวเราตามหาองค์หญิงคนใหม่อยู่โอ้ยบนชนเผ่าหูกังก้ามาเนี่ย ไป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 มีแต่พิษเต็มเลยทั้งนั้นเลย เฮ้ยอะไรเนี่ยตีอะไรกันเนี่ย เฮ้ยตัวอะไรตีแล้วตีแล้วเฮ้ยระวังระวังระวังเข้าไปตรงพิษทำไมเราตายเลยเป็นไงล่ะเฮ้ยรู้สึกว่าสีเขียวอยู่ใกล้ๆนี่ครับเขาบอกว่าอยู่ใกล้ๆ โอเคฮะ locate green minion เจอที่อยู่ใกล้ๆที่อยู่ใกล้ๆของสีเขียวแล้วครับ ใกล้แล้วครับใกล้ความจริงแล้วครับใกล้ความจริงแล้วเฮ้ยดีใจดีใจ เราได้พวกสีเขียวแล้วก็ดีหน่อย อ๋อนั่นอะไรเนี่ยเฮ้ยใครอยู่งั้นน่ะเฮ้ยตัวเอง ว่านั่นน่ะ มองอะไรครับโอ้ยโอชิป อ๋อให้ไปบังคับควบคุม แล้วก็วางระเบิด แล้วก็ปล่อยวางระเบิดอ๋อ แล้วก็รอดูครับ ปูมเรียบร้อยโอ้อย่างนี้นี่เองเล่นเป็นละ เราจะไปทำลายพวกนี้ เอาละระเบิดไม่มีบวกเลยบวกเลยดีมาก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  มันกำลังบูชาอะไรบางอย่างอยู่เราโจมตีโจมตีโจมตี อย่าให้มันหนีไปไหนอย่าให้มันหนีไปไหน เรียบร้อยครับ แล้วก็เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู เก่งมากเก่งมาก เอาละครับเดี๋ยวพลระเบิดไป พลระเบิดไม่ใช่ให้ไปจุดชนวนระเบิดให้ยกระเบิดแล้วก็ไปวางโถงั้นเราก็จะบวกแบบ ตัวตัวเลยไปไปไปบวกบวกตัวตัวบวกตัวตัวเฮ้ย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 บวกบวกบวกตัวตัวบวกตัวตัว เฮ้ยฮับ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 เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยโอ้โหตายไปสี่ ใกล้แล้วใกล้พวกสีเขียวแล้วผมว่าใกล้แล้วล่ะ ใกล้พวกสีเขียวแล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วนี่พวกสีเขียวหรือเปล่า ใช่แน่นอน ใช่แน่นอน เอาละเดี๋ยวเราเปิดประตูกันครับโอ้โหนี่ไงพวกสีเขียวในนี้เดี๋ยวเราเปิดประตูกัน ดันดันดันดีมาก ดีมาก เก่งมากลูกเก่งมากลูกเร็วๆเร็วลูกเร็วลูกพ่อรออยู่ลูกโอเคลูก โอเค อ่ะหยิบไป3อันนะลูกนะไปหยิบไป
โอ้สิ่งของผมชอบสิ่งของ
ไปฮะ ระหว่างนี้เราก็จะเข้าไปให้พวกเขาไปส่งของก่อน ที่นี่พวกสีเขียวอยู่ในนี้ครับ โอเค เย่ นี่ครับ
โอ้นี่คือถ้ำปากถ้ำของเวเรเรียนพวกสีเขียวมันอยู่ในนี้ครับเนี่ยเป็นบ้านของพวกเขาเราต้องตามเข้าไปครับ ตามเข้าไปตามเข้าไป
เรียบร้อยครับ อ๋อเจอแล้วรังของสีเขียวโอ้ยสบายแล้วคราวนี้เรากลับบ้านก่อนโอเคครับคุณผู้ชมครับหวังว่าคุณผู้ชมคงชอบกันนะฮะเอาเป็นว่าวันนี้ลุงพีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปกับ OverLord และอย่าลืมนะฮะเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์จากเกมนะครับบ๊ายบายครับเย้ เอาละองค์หญิงจ๋าองค์หญิง
If you enjoy my video, don't forget to hit the subscribe buttons and like button. Also, share. Yay, appreciate that.